HONOR 500 Pro การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจในโลกของโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับเทคโนโลยี สามดี Ultrasonic ที่น่าตื่นตาตื่นใจ HONOR 500 Pro เป็นการเติมเต็มของการพัฒนาในโทรศัพท์มือถือของ HONOR ซึ่งมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเดิม รวมถึง สามดี Ultrasonic ที่ให้ความเร็วในการเปิดล็อกโทรศัพท์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เมื่อเทียบกับ HONOR ห้าร้อย ตัวเดิมรุ่น Pro มีการอัปเกรด ทั้งในเรื่องของเซ็นเซอร์ที่ใช้เปิดล็อกโทรศัพท์ และกล้องที่มีคุณภาพสูงขึ้น รุ่น Pro จึงมีเทคโนโลยี สามดี Ultrasonic ที่ให้ความเร็วในการเปิดล็อกเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที และมีการเพิ่มเติมกับกล้องหลักที่มีขนาด ห้าสิบ เอ็ม พี และเทคโนโลยี Optical Zoom สาม เอ็กซ์ แต่ที่น่าสนใจคือ HONOR 500 Pro ยังมีการอัปเกรดในเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องด้วย ซึ่งใช้เทคโนโลยี Optical และมีความเร็วในการตรวจจับผู้ใช้ที่ดีขึ้นนี่คือข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ HONOR 500 Pro HONOR 500 Pro มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี ที่มีความเร็วในการตรวจจับผู้ใช้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และมีการเพิ่มเติมกับกล้อง Periscope ห้าสิบ เอ็ม พี ที่ให้ความสามารถในการถูกต้องในการซูมใกล้ถึง สาม เอ็กซ์ และนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ HONOR 500 Pro มีการอัปเกรดในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ ซึ่งมีความจุ แปดพัน เอ็ม เอ เอช ที่ให้ความสามารถในการใช้งานที่ยาวนาน และมีการเพิ่มเติมกับเซ็นเซอร์ Snapdragon 8 Elite ที่ให้ความเร็วในการทำงานของโทรศัพท์ ข้อมูลเพิ่มเติม HONOR ห้าร้อย HONOR 500 Pro จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าในประเทศจีนในเดือน สองพันยี่สิบห้า เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทมบิเซ็นเตอร์ ดอท คอม